ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
เดินทางมาร่วมงานในวันนี้นะครับผมซึ่ง
ตั้งใจถ่ายมาก
ต้องการนะครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวรอถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวก่อน
โอเคครับหนึ่งสองสามได้ประมาณนั้นหนึ่งสองสาม อีกรอบหนึ่งสองสาม นะหนึ่งสองสาม
ผมมีก็ดีกันละ
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
พี่เปิ้ลถ่ายก่อนเลยครับ
เฮ้ย จะดีเหรอ จะดีเหรอ ถึงคิวเราแล้ว ไป
ขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราอีกครั้งหนึ่งครับ
คนอื่นไปก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉันเปลี่ยนชีวิต ฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มี
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
คนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างกัน
นี่คือหนุ่มหล่อสาวสวยที่สุดของค่ำคืนในวันนี้แล้วครับ
ฉัน รักชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย จะเป็นคนดูแเมื่อเธอล้มจะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจกี่ปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ฉันไม่เคย ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างข้างกันฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย จะอยู่จนวันตาย สวัสดีครับเอจิรากรครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เอสจิรากรนะครับ เจ้าของผลงานเพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์ที่ทุกท่านได้ยินเมื่อสักครู่นี้
ครับกราบเรียน คุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับญาติสนิทมิตรสหาย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมรู้สึกมีความยินดีนะครับและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นผู้แทนท่านทั้งหลาย นะครับมาร่วมเป็นสักขีพยาน ในการมงคลสมรสของคุณหยกและคุณก๊อฟ
สาวนะครับด้วยการยกแก้วของท่านมาได้เลยนะครับผม
ในวันนี้ ขอให้น้องก๊อฟและน้องหยกนะครับครองรักครองเรือนกันด้วยความสุขนะครับราบรื่นสมปรารถนายั่งยืนนานตลอดไป นะครับชัยโยชัย
ใช่
โย
โย
ชัย
ใช่
ก็สวัสดีครับ คุณแป้งนะครับคุณเอนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ ของพี่ก๊อฟแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของน้องหยกนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับแล้วก็ผมเป็นตัวแทนของ เพื่อนฝั่งเจ้าบ่าวเป็นตัวแทนของเพื่อนนักฟุตบอลทุกคน กับรุ่นพี่นักฟุตบอลด้วยครับที่มาในวันนี้ ก็ ยินดีครับ เมื่อกี้เขาสะกิดว่าเอาแบบทางการ ก็เลยต้องทางการนิดนึงก็เรา ร่วมต่อสู้ด้วยกันมาทีมชาติตั้งแต่เรา เงินเดือนไม่กี่หมื่นนะครับแล้วก็เราก็ประสบความสำเร็จ มาด้วยกัน จนวันนี้ก็ รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติครับที่ได้เป็นตัวแทนที่ขึ้นมาพูด ก็วันนี้เป็นวันที่ดีของพี่ก๊อฟแล้วก็น้องหยกนะครับ แน่นอนความรักกว่าจะมาถึงวันที่เราแต่งงานกันได้ ผมเชื่อว่า ต้องเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรารู้สึก อบอุ่นรู้สึกเข้าใจซึ่งกันและกัน ก่อนที่เราจะแต่งงานกันได้เราต้องผ่านในสิ่งที่เรารู้สึกว่า เราต้องรับด้วยกันได้ก่อนไม่ว่าจะ ดีหรือไม่ดี เพราะทุกคนมีสิ่งที่ดีและไม่ดีและทุกวันเราต้องเจอหน้ากัน เราต้องอยู่ด้วยกันเราต้องเจออะไรอีกเยอะหลังจากนี้นะครับผมอาจจะไม่เคยแต่งงานนะแต่ว่าผมอาจจะพอจะเข้าใจความรู้สึกมาได้บ้างนะครับแน่นอนว่าวันนี้คงเป็นวันสุดท้ายแหละ ที่ หยกจะกราบ พี่ก๊อฟ หลังจากวันนี้ไป พี่ก๊อฟน่าจะเป็นคนกราบหยกนะครับเพราะว่าหยกก็รู้จักทั้งคู่นะครับ
พูดได้ดีพูดได้ดี
แน่นอนว่า หลังจากนี้ไปก็ขอให้มีแต่ความสุขแล้วก็ ขอให้มีหลาน มาให้พวกเราได้ชมน่ารักน่ารักครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น พี่ก๊อฟกับน้องหยกจะทำอะไรทำธุรกิจอะไรก็ขอให้มีแต่ คนคอย support มีแต่ลูกค้าเข้ามาเยอะๆแล้วก็ไม่ว่าพี่ก๊อฟหลังจากนี้จะไปทีมไหนก็ขอให้ไม่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ขอให้ยิงเยอะๆแล้วก็ขอให้กลับมาติดทีมชาติและถ้าวันหนึ่ง พวกเราสองคนยังเล่นด้วยกันอยู่นะ ก็ขอให้ได้มีโอกาสได้กลับมาเล่นด้วยกันอีกก็ขอให้โชคดีครับ
ครับผมนี่คือความรู้สึกนะครับความในใจจากพี่เจชนาธิปนะครับผม
ตื่นเต้นกว่าเตะบอลอีกครับวันนี้ <laughs> เหงื่อแตกไปหมดแล้ว
ครับ
ครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้อง ขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติ ครอบครัวเจ้าสาว วันนี้มากัน เยอะแยะเลยเป็นครอบครัวใหญ่มาก ผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ <laughs> หลายๆคนก็ เพิ่งเคยเห็นกันบ้างครั้งแรกครั้งที่สองก็มีนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ แม่อ้อยแม่อีทนะครับผมที่ได้อบรม เลี้ยงดูหยกมานะครับสิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างผมว่า สิ่งที่เขาทำให้ผมมันทัชใจแล้วก็มันประทับใจน่าจะเป็นการเลี้ยงดูอบรมมาอย่างดีจากครอบครัวนะครับผมขอบคุณมากที่
แล้วก็ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะที่ได้เดินทางมาร่วมงานในวันนี้นะครับผมสุดท้ายนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ
ตั้งใจถ่ายมาก เรียบร้อย กลับกัน เอานี่ก็ จะกลับประมาณ 30 รอบแต่ไม่ได้กลับ
เข้าห้องน้ำก่อนค่ะ เตรียมตัวเดินทางไกล